ได้หลายบ่
บ่ ได้ปลาหลุดสองสามตัว
อ๋อ ได้อยู่เนาะ โอ้ ยกยอ
เป็นปลาถืกอยู่ แต่ว่ามันบ่ถืก
โอ้ น้ำเขื่อนเขาปล่อยมาแล้ววะ
ปล่อยมาแล้วบ่
น่าสิปล่อยแล้วล่ะ น้ำห้วยก็เริ่มสีแบบสีแล้วก่อน
มันฮอดเยอะจัง นี่ เดี๋ยวกระทึกก่อนละ
เดี๋ยวกระทึก เดี๋ยวกระทึก มันยังบ่รอดขี้หญ้ามาใช่ ขี้หญ้าหลาย ติดเหอะ คาเหอะ
คาเหอะเลยดิ
ครับ ติดฮอตเบ็ด
<laughs> ถูกหน่อยนึง ไปยังมา ไปเอาลูกใครมาอุ้ม หลานสิ หลานหรืออะไร
จะหาออกมาดีครับเนี่ย
อ๋อ ย่าฝนตก วันนี้แดดแดด
โอ้ ฮ้อนจังเมื่อวานเนี่ย ปวดหัวย้อนน่ะ
แดดไหลมา เห็นเขาอันลงคลิปอยู่ในหั่นนะ เป็นตะปวดถึงกับเขายก
โอ้ ยกขึ้นมาได้เป็น 2-3 กิโล
นั่นแหละ มันมีอีหลีบอกว่ามันเกิด
มันก็อีหลีเนี่ย นำก้นฝ้าย นำหน้าฝ้ายนะ
มันบ้านเฮามันคือบ่มีอย่างนั้นเด้
มันแม่น้ำน้อย บ้านเฮาอะ
บ้านเฮา โอ้ย ยกไปบ่ไหว
เอาเข้าไปยกนำหั่นก็ นำฝ้ายนำหั่นนะ ไอ้หว่านแหก็หว่านลงไปแต่ละเทื่อ โอ้ บดเทื่อละ 10 โลพุ้นติ
เออ ปลาบ้านเขาหลายเด้อ
บ้านเขาอุดมสมบูรณ์กว่าบ้านเฮา
บ้านเฮามันไฟช็อตกันหลายเด้
แม่น
แต่เทื่อจังก็
มันยังบ่มาปลา น้ำมันหากะไหลบ่แม่นติ
วานนี้แห้งปานนี้อีก ยังมันมาหลายเลย
โอ้ บ่ได้เอาอันแป๊บขึ้นซะแม่นะ น้ำหล่อนมาแล้ว แล้วจัดเลยนะ แป๊บจุ่มไว้ห้วยอะ
ปลาเล็กปลาน้อยมาถืกเลย โดนๆ จะมาถืกเทื่อนึง
โอ้ มื้อใดมันก็ได้นะ บ้านเฮานะ
มันเป็นนำมื้อก่อน
อันนะ อันน้าไปตรงอยู่ร่องนะ โอ้ มื้อหนึ่งไปนอนเอาเลยอะ ได้เป็นถุงปุ๋ย รู้จักบ่ อันน้ารอดนักร่อนร่องนะ รู้จักอยู่บ่
บ้านเด้
สำเราใต้นะ
โอ้ ตลอดนะ
ฮะ ฮะ
เอาได
ปีกายหรือปีก่อนนี่เพิ่นไปตรงร่องนะ ยกยอร่องนะ
เออ
โอ้ ได้เป็นถุงปุ๋ย เพิ่นไปนอนเลยอะ
ไปนอนเอาอยู่พุ่นสิ
นอนค้างคืนเลย นอนเฝ้าฝกเอาเลย โอ้ ตาสะออนอะแท้ว่า
ปีนี้ก็เห็นเอาไปต้มอยู่ อันทางไปลงไปใต้อยู่ แต่เขาบ่ถืกดอก เขาก็
นี่ก็ได้แล้วเด้นะ
โอ้ย มันบ่ถืกแค่นั้น
เพี้ยนเนาะ สิไปเขื่อนพุ้นนะเนี่ย ฝนบ่ตกติ
บ่ตกหรอก แต่บ้านเฮาก็
หั่นน่ะ ยก ยก ยกดุๆ
มันยก มันนอนอยู่ซื่อก็เซ็งไว้ละ
ครับ น่าเบื่อ อยู่แต่บ้านก็ได้ อึดอัดสิได้นะ <laughs> บางคนก็ว่าสบายเลยล่ะ อยู่แต่บ้านนะ แต่ผมมันบ่แม่น
อยู่ได้ดอก
อยู่แต่บ้านอึดอัดอะผมอะ
คันบ่ยกก็คือว่ามันสิถืกนี่ นั่งยืนเบิ่งอยู่ เอ้า มันยก ยกก็ได้นะ
ยกดูๆ นะ มันบ่คืออีซ้อน อีซ้อนมันยังแล่นตำ นี่มันแล่นผ่านไง ดุหลาย
ใจลอย ใจลอย ขาหยังก็บ่ค่อยมี
เนี่ยมันคาขี้หญ้าเนี่ย
บ่ออกมาจากเขื่อนนะพี่
ครับ ลงมาบ่ได้นะ ไปเบิ่งเจ้านั่นจักหน่อยก่อน ถืกบ่ มีตกอยู่พุ้นอีกคนนึงว่าแม่นติ
โอ้ หลายอยู่
ทางนั้นน่ะ
ห้องติดเบ็ดห้องนั้น
ติดเบ็ดก็มี
โอ้ กินดีวะ มันแดดหลายวันเท่าไหร่
เมื่อวานมีมาติกอะ
ติกทุกมื้อ
เหรอ ออกมาจากโมงกัน
เช้าเขาก็ออกมาแล้ว
เหรอ ผมมามื้อวานมื้อก่อนนั้นคือบ่เห็นไผจักคน
ติกกันทุกมื้อ เพราะว่าเขาติกกันอยู่ข้างบนวะ
เหรอ ไปทางในพุ้นติอีกอะ
เข้าไปใน
โอ้ย หลังจากนี้ก็เป็นฤดูหาปลาแล้ววะเนี่ย
เข้าเป็นเจ้านี่นะ มันมีปลาบ่เฮ้ย ปีกายนี้ว่าน้ำท่วมสระเขา
มี มันต้องมี
โอ้ ยกกันไปนะ เพราะว่าบ่ไหว ปลาอยู่น้ำท่วมอยู่ น้ำท่วมไปนะ
โอ้ ผมเสียดายบ่ได้มาเบิ่ง
เออ โอ้ ยกยอกันก็เลย
ได้เป็นถุงปุ๋ยก็มีครับผม อันน่ะ
น้ำออกจากสระ ปลาออกจากสระเขา เปิดขึ้นๆ ในโทรทัศน์จ้าหน่อยก็ได้
สางขี้หญ้านี่ออกเนี่ย
ที่ลงทุนไปนั้น
<laughs> ปลาจั่งสิออกมา <laughs> ปลามันบ่ลงมาแค่เนี่ย ปลาน้อยตัวนั้นก็บ่ออกจักเทื่อ เบ็ดก็เอาลงไว้ตินะ
เอาลงไว้ซื่อๆ นี่นะ บ่เห็นตอดจักเทื่อก่อน
นะ
ขวดน้ำนี่ที่ตอดบ่ อ่านบ่เบิดแล้วนะ
อ๋อ บ่ได้ดอกปลารดอ่ะ
ตาบอดนะ ข้างนี้
โอ้ พลัน
เข้าโดนๆ เพื่อ
มันบ่เป็นตามันเนาะ
ที่มันปานใดเนี่ย แต่ว่า
นั่นน่ะ
ขนาดบ่ถืกมัน
ยกอีกจัก 3 บาท สิไปเบิ่งทางนั้นก่อนดอก
นั่นก็หลายอยู่ เพิ่นยกหลายอยู่ ปลามันลงมาแต่ที่ไหนทาง น้ำทางนี้เขาปิดไว้ดี เอาคือปลาเพิ่นถ่ายเบิ่งได้หยัง
อายเขาเนี่ยไปลงคลิปเนี่ย
ของเขาถือว่าสด
ของตัวยก 10 บาทได้ตัวเดียว
เอาต้องเอาแตกต่าง ฮะ มันน่าถืกแต่มันบ่ถืกไง เนี่ย ได้ปลาหยัง
ได้ปลารด 3 นิ้วอะ
ตัวใหญ่อะ
ฮะ
ตัวใหญ่สิ
ไปปลารด
ใส่ถุงนี่ย่ามันไข่ออกก็เลยเอาซะ พอดีเอามารองก้นนะ บ่ให้นั่งจักเทื่อ ทางนี้เปิดบ่น้ำมัน
บ่
บ่ไหล
น้ำบ่ไหล
โอ้ย ไปเบิ่งทางนั้นก่อน ที่หน้าผม บ่เห็น ได้เอามาให้ผมดิ คว่ำซะวะ
ฮะ
คว่ำซะวะ โอ้ บ่เห็นน่ะ มืดตึ๊บเลย โอ้ ตัวใหญ่กว่าละ
มันใช่กระเด็นนะ
โอ้ย
ทุกปีมันที่ผาได้อยู่นะ ไปได้ แม่กูเอ้ย
ยายถัดมัน
ฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
เชือกรถ
เอาเชือกรถ
โอ้ย ถ้ามันได้ก็ดีนะเนาะ มันก็ได้แค่นี้นะ
ถึกบ่ล่ะ
ฮะ
ถึกบ่
อ๋อ มันได้ก็ดีนะเว้ย ยังว่าอยู่ เมื่อวานนี้ไปทางไหน
โอ้ย ไปไหนว่างวันนี้